มากนะครับ เยี่ยมเลยนะครับ ไม่ต้องรีบนะ เราไม่จับเวลานะครับถ้าเราเห็นว่าชนกลวยอย่างเงี้ยเราต้องมาซ่อมใหม่นะครับ ไปวางเหมือนเดิมครับ วางเหมือนเดิมเราตักมายังไงก็วางอย่างนั้นนะครับ ตักยังไง เอาวางอย่างนั้นนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ต่อนี้เลยครับ เราตักไงครับทีนี้เราไปวางก่อน